เบิ่งดูพี่น้อง มันข้อย สวยงามมาก เอาหุ่นให้แล้วก็งาม แตกพะเวอพะวาละตัวนี้ 3 เดือนละ พุ้น กระแตฮ้อง งามอยู่แปลงนี้ ลมพัดใบปลิวฟะฟะ แต่ว่าอีกแปลงหนึ่งยังเอาหุ่นบ่ทันได้แล้วอยู่ กระแตฮ้อง สวยงาม สวยงามมาก คืออยู่ไฮ่นี่ แต่ว่าแปลงเทิงหั้นบ่ทันได้เอาหุ่นให้ ไฮ่นี่เอาหมูใส่ ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ อยู่ฮ่มแฮงงาม จักสิได้บ่ได้ จักหน่อยไผว่าล้ม